สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่
มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีค่ะ
สำหรับน้องๆ Dek หกเก้า มาฟังทางนี้เร็ว น้องๆคนไหนที่มีผลการเรียนดี กิจกรรมเด่น หรือเป็นคนดี จะด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะ วันนี้พี่บิวขอนำเสนอทุนการศึกษาที่มีชื่อว่า ทุน Portfolio ทรีดี สำหรับน้องๆที่มีผลงานยอดเยี่ยมอย่างพวกคุณ
ทุนนี้ไม่ว่าน้องๆจะเรียนดี กิจกรรมดี หรือว่าเป็นคนดี ก็ได้รับส่วนลดค่าเทอมสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยเหรอคะพี่บิว
ใช่เลยค่ะ เพียงแค่น้องๆนะ ยื่นแฟ้มสะสมผลงาน พร้อมสมัครและลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเราเปิดรอบแรกแล้วนะ น้องๆอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะ
รีบสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ชลบุรี ดอท เอส พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง สาม และต่อด้วย สามหนึ่งศูนย์สาม ถึง สามหนึ่งศูนย์หก ได้เลยนะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา และทำฝันให้เป็นจริง ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี
SPU ศรีปทุมชลบุรี
จุดเริ่มต้นของอนาคตที่สดใส
จุดเริ่มต้นของอนาคตที่สดใส